สักนิดหนึ่งนะฮะ สวัสดีพี่น้องฮะจากสปป.ลาวด้วยที่รับชมอยู่แล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะฮะอีกหลายๆประเทศ
3 โลเดี๋ยวไป3 โล
<laughs> ลุงจันชอบหลอกหลวงตา
ไม่ได้หลอกคำนวณผิด
อ๋อคำนวณผิดใช่ไหม
ไม่หลอกเลยหรอกคำนวณไม่เคยคำนวณ
ลุงจันบอกเหลืออีก3 กิโล4 รอบ
คำนวณผิด
แล้วข้างหน้านี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ จากจุดตรวจนาแกแหมมานั่งรอฮะเอาอนุโมทนาด้วยครับคุณเพ่ครับ
แก๊งดำซิ่งเลย
ครับ
ระวังเงาหลวงตาด้วยนะ
ระวังเงาหลวงตาด้วย
ครับ แม่ตาจันบอกว่าระวังเงาหลวงตาด้วยนะฮะผมก็ดูอยู่
ขนมก็หลวงตาขนม
หยิบกระเป๋าขนมไปด้วยครับกระเป๋าขนม ก็มีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวใส่รถเลยครับผมพี่ครับเดี๋ยวมีรถมารับครับ ก็เป็นจุดตรวจนาแกนะครับของสภ.งาวจังหวัดลำปาง และขณะนี้เนี่ยอีกประมาณ150 เมตรเนี่ยก็จะถึง สามแยกไฟแดงนะที่จะเลี้ยวซ้ายไปอำเภองาว รถก็มาจอดขวางกันอยู่ ไปแล้วนะฮะ กันไว้คนนะกันซ้ายไว้คน โอ้โหแล้วนี่ลมดีจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหลมเย็นมากนะครับแดดออกก็จริงแต่ว่าลมเย็น โอ้ มอไซค์ เดินกันซ้ายไว้คนไม่มีใครดูลุงจันดู กู้ภัยอยู่ขวากันหมด และขณะนี้เนี่ยเราอยู่กันบริเวณ สามแยกบ้านใหม่นะฮะ สามแยกบ้านใหม่ แหมต้องบอกเลยว่าอีกไม่กี่กิโลแล้วนะฮะก็จะถึงวัด ดอนมูล ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน ถ่ายหนูหนูอย่าถ่ายโลกอย่าถ่าย เดี๋ยวรอท่านฉันก่อนนะ ภาพมันไม่ดี ต้องนั่งเสร็จแล้วก็รอไปสัก100 เมตรแล้ววิ่งตาม ตะคริวหาย
ไก่ที่ เนี่ยการเดินเจอหลวงตามาครับว่าเนี่ยกัน หลวงตาพาดพอดีนั่งโอ้โหเรียบร้อย จนต้องนั่งกันอะ
โอ้โหแล้วด้านหน้านี่จะบอกเลยว่า โอ้โหนั่งรอกันนะฮะอีกประมาณ100 ถึง 200 เมตรนะฮะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นทางโค้งแล้วนะครับ
เจ้าฟ้าเดี๋ยวไป
โอ้สองคนเลยนะฮะ มา โอ้ท้อง2 เดือนเลยนะฮะ สองคนเลยนะครับแม่หลวงตาท่านก็บอกว่าให้เอานมเอาขนมเอา โอ้ ให้คนท้องนะครับ
ออกขวาเลยครับออกขวาเลย
วางโทรศัพท์แล้วสาธุก่อนครับสาธุ
วางโทรศัพท์